สวัสดีนะทุกคน อยู่กับช่อง Sunplay LAC Channel Studio วันนี้เดี๋ยวซันจะมาเปรียบเทียบรสชาติว่าระหว่างปีโป้ M100 M150 กับ M150 ของแท้ว่ามันจะรสชาติจะเหมือนกันหรือกลิ่น อยากจะรสชาติจะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นมาเปิดกันเลยดีกว่า นี่ อันนี้ฉันหยิบกินไปเยอะมากเลยเนี่ยดูเหลือเยอะ เหลืออยู่เนี่ย อันดีกว่า แล้วเดี๋ยวขอเปิด M100 แป๊บหนึ่ง อันนี้กลิ่นหอม เจออีกอันนึงเริ่มเปิดยากแล้ว กลิ่นเหมือนนะ กลิ่นเหมือน M100 อ่ะเนี่ย กินอันนี้กลิ่นเหมือน เหมือนไหนลองกินดิ รสชาติ M100 นิดนึง ลอง M100 ของแท้ดิ แต่รู้สึกความแตกต่างกัน M100 ของแท้เนี่ย รู้สึกมันจะได้รสชาติมากกว่า อันนี้กลิ่นหอมนะกลิ่น M100 นี่แล้วมีออกรสชาติ M100 นิดนึง จะวางไว้ในกล่องนะเดี๋ยวเอาไปทิ้ง กลิ่นเหมือน เอารสชาติ M100 นิดนึง นะลองอันนี้อีกที รู้สึกแตกต่างกัน ความรู้สึกแตกต่างนะว่า M100 ของแท้เนี่ยมันจะออกรสชาติมากกว่านะรู้สึกหวานกว่าด้วยนะ หวานกว่าไม่รู้จะกินเยอะแล้วมันจะเป็นเบาหวานไหมเนี่ย แต่ความรู้สึกอันนี้นะมันมีกลิ่น M100 เนี่ยลองดมในถุง มีกลิ่น M100 นิดนึง ถ้าเราเปิดกินเนี่ยมันต้องได้รสชาติที่กลิ่นมากกว่าแน่นอนนะ เพราะว่า กลิ่นหอมนะเนี่ย สีเหลืองนี่เนี่ยดู นี่เห็นไหม เหลืองทั้งคู่เลย อ่ะติด ความรู้สึกนะ อันเนี้ยได้รสชาติมากกว่าแน่นอนกลิ่นหอมด้วยอันนี้กลิ่นหอมเหมือนกันเลย แต่ออกรสชาติ M100 เนี่ยนิดนึงนะ ส่วนใหญ่จะออกรสชาติเป็นองุ่นนะ แล้วมีกลิ่นรสชาติมีกลิ่น M100 แล้วก็มีรสชาติ M100 นิดนึง นะเดี๋ยวขอเอาขยะไปทิ้งนี่ก่อน เอาถ้วยซอยไว้ตรงนี้แล้วก็ นี่ M100 ของแท้นี่เนี่ยเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะอันเนี้ย นี่เห็นไหม มีคำเตือนอยู่ตรงสีแดงๆขาวๆเนี่ย เนี่ยมันมีเครื่องดื่มชูกำลังอย่ากินห้ามเด็กห้ามกิน มัน เดี๋ยวมันเอาอีกนะถ้วย อร่อยอร่อย เคี้ยวรู้สึกมันจะเคี้ยวหนึบหนับมากกว่านะแบบปีโป้เนี่ย ความรู้สึกนะว่า อร่อยทั้งคู่เลย ไอแบบเนี้ย รู้สึกจะเคี้ยวหนึบหนักกว่า แต่มันต้องแลกกับไอความรสชาติกับกลิ่นนะ กลิ่นเนี่ยออกรสชาติกลิ่น M100 แล้วก็รสชาติ M100 นิดนึง แต่อันเนี้ยมันไม่มีเคี้ยวหนึบหนับเหมือนอันนี้ แต่มันต้องแลกก่อนรสชาติมากกว่า แล้วก็กลิ่นหอมมากกว่า คิดว่าอันปีโป้ M100 กับ M100 ของแท้เนี่ย หรือว่าปีโป้ M150 หรือว่า M150 ของแท้เนี่ย อันไหนมันอร่อยกว่า ส่วนตัวฉันชอบนะ ฉันชอบแบบขวด เพราะว่ามันสดชื่นมากกว่านะ ส่วนแบบนี้ก็เหมือนกันนะ ก็ชอบเหมือนกันนะ แต่มันจะรสชาติ M100 นิดนึง แล้วก็มีเคี้ยวหนึบๆให้ด้วยนะ ได้เคี้ยวเยลลี่ M100 นี่เองนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ ใครอยากกินอันนี้นะ ก็อยากรู้ว่ามันจะเหมือนกับ M100 ของแท้แค่ไหนเนี่ย ลองไปซื้อทั้งคู่นี้มากินดูนะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นผมซื้อมารีวิวเองนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Sunplay LAC Channel Studio งั้นเจอกันคลิปต่อไป